สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาล2นะคะของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่3นะคะของใช้ใกล้ตัว วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่3ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ เรื่องที่สามนะคะสิ่ง ที่ใช้ทำความสะอาดของใช้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูความหมายของสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดของใช้นะคะ ก็คือการทำความสะอาดของใช้ คือการทำให้ของใช้สะอาดปราศจากสิ่งสกปรกและก็เชื้อโรคต่างๆนะคะ ก็ได้แก่อย่างเช่นการล้างจานให้สะอาด การซักผ้าให้สะอาด
ใช่ค่ะ
หรือการกวาดบ้านให้สะอาดเป็นต้นนะคะ เด็กๆก็เคยชินกับการทำความสะอาดไหมคะ
อ่า
อยู่บ้านนะการซักผ้าก็ถือเป็นการ ทำความสะอาดของใช้ การเช็ดพัดลม การทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ก็ถือเป็นการทำความสะอาดของใช้นะคะ
อ่า ใช่ค่ะอย่างน้อยๆนะคะเด็กเด็กบางคนนะคะก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านนะคะก็เป็นการทำความสะอาดพื้นบ้านก็คือของใช้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าการทำความสะอาดของใช้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จใบงานวันนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าของใช้สกปรกจะทำอย่างไร เราไปดูจุดประสงค์ก่อนนะคะว่า ใบงานนี้มีจุดประสงค์อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะสังเกตแล้วก็สำรวจของใช้ที่ใช้ทำความสะอาด ต่างๆนะคะ แล้วก็ลงความเห็นเกี่ยวกับของใช้ต่างๆที่เด็กๆรู้จักค่ะ ประสบการณ์สำคัญนะคะเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้และก็การแสวงหาความรู้ค่ะคุณครูจอร์จ
ทีนี้นะคะเรามาดู อ่า
คำสั่งนะคะ
คำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพนะคะของใช้ไปหาภาพสิ่งของที่ใช้ทำความสะอาดให้สัมพันธ์กันนะคะ
เด็กๆดูสิคะว่า สิ่งแรกก่อนของใช้นะคะ ในนี้ก็มีผ้าเช็ดหน้า ช้อนส้อม เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
และก็
แก้วน้
แก้วน้ำในนี้นะคะเขายกตัวอย่างสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดของใช้มาก็คือมีแค่น้ำยาล้าง
ำจาน
จานแล้วก็ผงซักฟอกใช่ไหมเด็กๆดูสิคะว่าน้ำยาล้างจานกับผงซักฟอกเนี่ยค่ะ
ฟอก
เราใช้ทำความสะอาดสิ่งใดบ้าง
นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะน้ำยาล้างจานนะคะ เราจะใช้ทำความสะอาดผ้าเช็ดหน้าไม่ได้นะคะ
ใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้าอยู่ในพวกของเสื้อผ้านะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องใช้ผงซักฟอกนะคะ ในการทำความสะอาดเพื่อให้ผ้าเช็ดหน้าเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ใหม่ขึ้นนะคะฉะนั้นนะคะ เราก็ลากเส้นนะที่จุดผ้าเช็ดหน้านะคะ ไปหา ที่
ผง
รูปผงซักฟอกนะคะเรามาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ
ซักฟอก
ช้อนส้อมนะคะ เมื่อเราใช้ช้อนส้อมแล้วนะคะ เราจะทำความสะอาดช้อนส้อมโดยการใช้อะไรคะคุณครูจอร์จ
เราจะใช้น้ำยาล้างจานนะคะกับฟองน้ำหรือสกอตไบรท์นะคะ
เราก็ลากผ้าช้อนส้อมเนี่ยค่ะ ไปหาน้ำยาล้างจานแล้วก็สกอตไบรท์นะคะ อันที่3ค่ะเสื้อผ้าก็อยู่ในพวกเดียวกับผ้าเช็ดหน้าไหมคะคุณครูจอร์จ
อยู่ในประเภทเดียวกันนะคะเราก็ต้องใช้ผง
ซักฟอกเราก็ลากไปหาผงซักฟอกนะคะสุดท้ายค่ะเป็นรูปแก้วค่ะแก้วเราก็ใช้ประเภทเดียวกับช้อนส้อมเลยเราก็ลากไปหา
ซักฟอก ช้อนส้อม น้ำยาล้างจานสกอตไบรท์นะคะ
ใช่ค่ะ ใบงานนี้มี2ตัวอย่างมี2ตอนนะคะตอนแรกเราทำเสร็จไปแล้วเราไปดูตอนที่2กันค่ะเด็กๆเขาบอกว่า ให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพของใช้ที่ทำความสะอาดแล้วเด็กๆดูสิคะทั้ง4ของใช้เนี่ยเด็กๆดูสิคะถ้าเป็นของใช้ที่ทำความสะอาดแล้วก็มันก็จะมีความใหม่
มีความ
ไม่สกปรก
แวววับ
เด็กๆดูสิคะเอาไปดูอันแรกก่อนค่ะช้อนส้อมทำความสะอาดหรือยังคะคุณครูจอร์จ
ช้อนส้อม ยังเลยค่ะ
ยังเลยแสดงว่าช้อนส้อมนี้ยังไม่ได้ล้างเลยมันก็ไม่มีความแวววาวฉะนั้นเราต้องวงกลมไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องถัดไปเลยค่ะแก้วน้ำแก้วน้ำดูใหม่มากเลยคุณครูจอร์จน่าจะทำความสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<coughs> ถ้าแก้วน้ำทำความสะอาดแล้ว เราก็วงกลมล้อมรอบแก้วน้ำเลยค่ะถัดไปค่ะเสื้อผ้าดูเหมือนกับว่ายังไม่ได้ซักเลยค่ะคุณครูจอร์จแสดงว่าเสื้อผ้านี้ยังไม่ทำความสะอาดเลยเราต้องวงกลมไหมคะ
กลม ใช่ค่ะ ไม่ต้องวงกลมนะคะ
ถัดไปเลยค่ะเป็นรูปผ้าเช็ดหน้าค่ะที่มีความใหม่น่าใช้มากเลยค่ะ แสดงผ้าเช็ดหน้านี้ทำความสะอาดแล้วเราต้องวงกลมไหมคะ
ผ้าเช็ดหน้าทำความสะอาดแล้วเราก็ต้องวงกลมค่ะ
วงกลมนะคะก็เป็นอันเสร็จการทำใบงานในชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานต่อไปเลยค่ะในวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะคุณครูจอร์จวันนี้ก็อยู่ในแคปซูลการลบเลขเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
คุณครูยกตัวอย่างให้2ตัวอย่างเช่นเดิมค่ะเราไปดูตัวอย่างแรกเลยค่ะในแคปซูลมี2ตอนเหมือนเดิมค่ะ
ตัวอย่าง
ตอนแรกนะคะเด็กๆมานับดาวกันสิคะว่ามีกี่ดวง
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7นะคะดาวในแคปซูลตอนแรกมี7ดวงเราก็เขียนเลข7ไว้ในช่องว่างเลยค่ะ เราไปดูส่วนที่2ค่ะว่าดาวมีกี่ดวง มี3ดวงไหมคะ
มี3ดวงค่ะ
1 2 3มี3ดวงเรานำ7ค่ะมาลบ3คุณครูจอร์จค่ะลบไป3 ค่ะ
หนึ่ง สอง
2 3เรายังเหลือดาวกี่ดวงคะตอนนี้เมื่อเราลบกันแล้วเราเหลือดาวแค่
สาม นับ หนึ่ง
1 2 3 4เราเหลือดาวในทั้งหมด4ดวงเราก็เขียนเลข4ในช่องว่างเลยค่ะเท่ากับผลลัพธ์ที่เราเอาทั้งสองตอนในแคปซูลมาลบกันนะคะเราก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับ4นะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะคุณครูจอร์จ
สองสาม สี่
เราไปดูสิคะว่าแคปซูลนี้ตอนในส่วนที่1มีดาวกี่ดวง
ตัวอย่างหนึ่ง หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7มีดาว7ดวงเช่นกันค่ะเราก็เขียนเลข 7ในช่องว่างเลยค่ะเรามาดูส่วนที่2ค่ะว่ามีดาวกี่ดวงคะ1
เหมือนกัน
2 3 4 5 6คุณครูจอร์จเขาบอกว่ามีตั้ง6ดวงเอา7ไปลบ6เลยค่ะลบไปเยอะเลยคุณครูจอร์จ
ลบนะคะ1 2 3 4 5 6
ฉะนั้นเราเหลือดาวกี่ดวงคะ1 ดวงเราผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 นะคะเราใส่เลข1ในช่องว่างได้เลยค่ะก็เป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะคะอีก4ตัวอย่างให้เด็กๆไปหัดลบนะคะ
1 ดวง 1 ดวง
ตอนที่1ส่วนที่1และส่วนที่2ในแคปซูลดูนะคะการลบนะคะจำนวนก็จะลดลงนะคะให้เด็กๆไปฝึกลบดูนะคะเดี๋ยวคุณครูเพและคุณครูจอร์จก็
ลง
ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้คุณครูเพคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ